เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับอยู่ผม Mark Sirawit Channel ทีวีนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาพามาเที่ยวกิจกรรมวัดตาล และใครรู้ต้นไม้ต้นนี้ครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนะครับ ถ้าคำตอบไหนที่ถูกต้องนะครับ เราจะแจกเงินรางวัลให้คุณ ยี่สิบ บาทนะครับ โดยที่ต้นที่หนึ่งคือต้นนี้นะครับ ต้นที่สองคือต้นนี้นะครับ ส่วนต้นที่สามนะครับ คือ ต้นนี้นะครับ และใครดูนะครับว่าวัดฝั่งตรงข้ามวัดตาลคือวัดอะไรนะครับ ช่วยบอกเราด้วยนะครับ นี่นะครับ วัดฝั่งตรงข้ามวัดตาลครับ เดี๋ยวเราจะโฟกัสภาพให้ดูอย่างชัดๆนะครับ นี่นะครับ ใครทราบก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินที่ร้านยูชาบูริมน้ำเนี่ยครับคือบริเวณรอบๆตึกร้านยูชาบูริมน้ำครับตึกนี้นะค่อนข้างที่จะสูงครับ แล้วก็มีโรงครัวเฉพาะด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่เรามากินครับ เราจะตัดคลิปนี้ครับ จะปล่อยคลิปวันที่ สามสิบพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ